สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่รักทุกคนมาแล้วมาแล้ว มาช้ายังดีกว่าไม่มานะคะ วันนี้นะคะ พลังงานจากพี่ไพ่ทาโร่มูวี่ทาโร่สำหรับนี้ อยากบอกอะไรคุณเรามาดูซินางฟ้าไม่มีชื่อหัวข้อนะคะ แต่อยากบอกว่าไพ่อยากบอกอะไรคุณวันนี้เรามาอ่านพลังงานตามไพ่สำหรับคุณผู้ฟังทุกวันเดือนปีเกิดทุกราศีเลยนะคะ ใครก็ได้ที่เข้ามารับพลังบวกไปนะคะอันไหนที่เป็นพลังงานลบก็ฟังไว้เป็นวิทยาทานนะคะ ใบแรกนะคะไพ่อยากบอกอะไรคุณผู้ฟังที่น่ารัก ของนางฟ้าวันนี้ so good จบเลย The Empress ไพ่อยากบอกว่ารู้ไหมตอนนี้คนหลายคนนะผู้คนมากมายมองว่าคุณคือเป็นคนที่จริงใจใจดี The best นุ่มนวลหวานฉ่ำคุณเป็นคนที่เลอค่ามากๆในสายตาทุกคนนะคะ โดยเฉพาะคนที่จีบคุณรักคุณเนี่ยไพ่อยากบอกว่าตอนนี้นะคะ มีคนแอบอยากส่งขนมจีบ อยากทอดสะพาน อยากทอดสายตาให้คุณผู้หญิงใส่มงกุฎสวมชุดราตรีสีเหลืองดูสิถือแบบว่าไม้คทาคุณรู้ไหมคุณเนี่ยเปรียบเสมือนแบบว่าเป็นตัวแทนหมู่บ้านตัวแทนตำบลเลยนะ เปรียบเสมือนดรัมเมเยอร์ประจำโรงเรียนเลยนะ คุณคือความสวยงามความงดงามของใครหลายคนและที่สำคัญไพ่อยากบอกว่าตอนนี้นะ เธอต้องการสิ่งไหน เธอสามารถที่จะ manifest ใช้กฎแรงดึงดูดเรียกให้ผู้คนมารักมาชอบมาปลื้มได้เลยนะคะ และความเป็น The Empress คุณอาจจะเกิดน้ำมีนกรกฎพิจิก คุณอาจจะเกิดราศีมีน อาจจะเกิดวันจันทร์พลังงานของคุณคือสวยจังเลยอะน่ารักจังเลย perfect จังเลย คุณคงเป็นชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก เซ็กซี่ sex appeal สูง แล้วก็ลึกลับดุดัน ผู้หญิงคนนี้นั่งนิ่ง ๆ แบบ ใช้สายตาทอดสะพานให้ใครต่อใครไม่ว่าจะเป็นเพศเดียวกันหรือเพศตรงข้ามไพ่อยากบอกว่าตอนนี้คุณมีมนตรา มีมหาเสน่ห์ที่เกินต้านใครหลายคนนี่หักข้ามใจตัดใจจากคุณไม่ได้เลยนะคะ พลังงานคือมีใครหลายคนอยากได้รับความสุขจากคุณผู้ฟังอ่ะ แล้วคุณผู้ฟังอยากให้เขาไหมนะคะ ไปต่อนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรคุณ Page of Coins เด็กถือเหรียญไพ่อยากบอกว่ามีหนุ่มน้อย เฝ้ามอง เฝ้ารอ เฝ้าสอย The Empress พลังงานคือ2ใบนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุดินที่อยากจะสอยชาวธาตุน้ำหรือเปล่า คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นพนักงานออฟฟิศหรือว่าฐานะแบบว่าอาจจะเป็นลูกน้องคุณคุณอาจจะเป็นบอสเขา พลังงานหนุ่มน้อย สายตายั่วยวนวอวอนมองคุณแบบมีคนแอบชอบคุณอยู่ในองค์กรเดียวกันละแวกเดียวกันหรือที่ทำงานหรือสถาบันเดียวกัน หรืออาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณกำลังอยากสอย อยากแบบว่าจีบขนมส่งขนมจีบให้คุณแล้วก็อยากให้คุณรู้ว่าเนี่ยความเป็นแบบว่านะนั่งสวยๆเป็นราชินีอยู่บนบัลลังก์เนี้ยอยากจะเป็นองครักษ์พิทักษ์คุณมากไพ่อยากบอกว่ามีคนอยากจีบอยากเป็นองครักษ์พิทักษ์คุณ อยากให้คุณรู้ว่าคุณเนี่ยมีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ไปต่อนะคะไพ่อยากบอกอะไรคุณมากๆเลยในตอนนี้เรามาดูซิโอ้ Eight of Coins 10 8เหรียญพลังงานอาจจะมีชาวราศีสิงห์กำลังพินิจพิเคราะห์แล้วก็ส่องคุณว่าคุณน่ะเป็นยังไงติดขัดเรื่องใด อาจจะมีชาวราศีสิงห์อายุน้อยกว่าคุณอยากเข้ามายื่นมือช่วยเหลือ support คุณหรืออยากให้คุณช่วยเหลือก็เป็นไปได้ เขาอยากบอกว่า8เหรียญเนี้ยนะเราขยันมุ่งมั่นแล้วเราก็รู้สึกว่าเธออยากมีคนช่วยเหลือ support อาจจะมีคนอายุน้อยกว่าอยากขอความช่วยเหลือหรือช่วยเหลือ support คุณอาจจะขอสมัครเป็นแบบพนักงานแบบคอยขับรถให้คุณอาจจะมาเป็นแบบว่าคอยแบบว่าถือร่มกางร่มให้คุณก็เป็นไปได้นะคะ8เหรียญ passion ของคุณตอนนี้คือเยอะมาก คุณอาจจะทำหลายสิ่งหลายอย่างดีลไว้กับใครหลายคนโดยที่คุณจำไม่ได้ก็เป็นไปได้นะคะ เลข8เลข3นะคะ แล้วก็159นะคะ อยากมอบสิ่งดีๆให้คุณและจะเป็นเลขที่ดีกับคุณในวันนี้นะคะ ไปต่อนะคะ พี่ไพ่อยากบอกอะไรคุณมากๆนะ จุดนี้ Six of Cups เด็กน้อยคนนั้นนะหนุ่มน้อยคนนั้นเป็นแฟนเก่าหรือเปล่านะถ่านไฟเก่ากำลังจะกลับมาคู่ อาจจะมีคนเกิดเดือนมิถุนายนอยากจะกลับมาง้อขอโอกาส Six of Cups อ่ะ เรารักเธอเราตามเธอมาตั้งแต่อดีตชาติจนชาตินี้ยังไม่ได้อะไรเลย อยากจะขอตามเธอต่อไปแบบจะชาติไหนไหน ไม่ยอมห่างไกลกัน ดวงจิตผูกพัน รักนั้นมีไว้เพียงเธอ การรอคอยของใครบางคนอยากสื่อสารติดต่อมาหาคุณ อาจจะเป็นคนเกิดเดือนมิถุนายนราศีเมถุน เป็นแฟนเก่าคุณก็เป็นไปได้ เขารอคอย คุณน่ะเลิกนั่งสวยๆได้ละ ขับรถหรือว่าเดินทางไปหาเขาที่บ้านหน่อย เขาอยากจะแบบว่าพูดจาหลายสิ่งหลายอย่าง หรือหากแม้ว่าคุณยังโกรธยังงอนเขาอยู่ก็ให้เขามาหาคุณได้ไหม Six of Cups อยากง้อ มีคนอยากง้อคุณนะคะ อาจจะเป็นคนที่คุณเคยสวบหยุมหัวอาละวาดเหวี่ยงวีนไป เพราะว่าหน้าของราชินี The Empress ใบนั้นดูแบบว่า เฉยๆไม่สนใจ จะมีคนอยากกลับมาหาคุณนะคะ พี่ไพ่บอกว่ารอการง้อของใครบางคนเลข6นะคะ เลข6แล้วก็มีเลข8นะคะ ไปต่อนะคะอาจจะเป็นราศีสิงห์ราศีเมถุนก็เป็นไปได้ ไปต่อค่ะไพ่อยากบอกอะไรคุณ The Hierophant ไพ่พระสังฆราชไพ่นักบวชตอนนี้รู้ไหมว่าไม่ใช่แค่เสน่ห์ของคุณนะทำให้ใครหลายคนหวั่นไหวนะ แต่ว่ามีบางคนนะคะมองคุณนะจิตใจงดงามสวยงาม คุณอาจจะเป็นคนที่ชอบปฏิบัติธรรมมีองค์ความรู้มีปิยวาจาที่งดงาม แล้วก็คุณอาจจะเป็นคุณครูคอยสอนความแบบนู่นนี่นั่นให้เขา เขาก็เลยรู้สึกว่าอยากกลับมา มีคนกำลังแอบส่องแอบมองคุณและคนคนนี้ไม่ธรรมดานะคะ หรืออาจจะเป็นคนที่ชอบคุณชื่นชมคุณที่เวลาคุณไปวัดไปทำบุญหรือเปล่ามีใครที่วัดคิดถึงคุณหรือเปล่านะ เอ๊ะ หรือวันนั้นคุณไปกรวดน้ำให้เจ้ากรรมนายเวรแล้วเจ้ากรรมนายเวรอยากส่งมอบสิ่งดีๆ ให้จักรวาลและสิ่งศักดิ์สิทธิ์มอบให้คุณโชคดี มีโชคลาภแบบปังๆหรือเปล่าก็เป็นไปได้นะคะ มีคนเกิดราศีพฤษภนะคะ อยากมอบสิ่งดีๆให้คุณเกี่ยวกับการ healing เยียวยาหัวใจ อยากชวนคุณเข้าวัดไปทำบุญไปแบบนั่งฟังธรรมะด้วยกัน แล้วก็แบบว่าได้แบบว่ามีแต้มบุญไปกันจนถึงชาติหน้าเลยก็เป็นไปได้นะคะ ราศีพฤษภคนคนนี้นะคะ เป็นคนที่มีอีโก้เข้าถึงยากถ้าเกี่ยวกับความรัก มีคนอยากขอคุณเป็นแฟน อยากจีบคุณ แล้วก็อยากให้คุณรู้ว่าคุณเนี่ยคือคนเดียวที่เขาแบบว่า อยากพิชิตใกล้ตัวใกล้ใจนะคะ พี่ไพ่บอกว่าคุณน่ะมีเสน่ห์มากๆนะ ความเสน่ห์ของคุณอยากให้ใครหลายคน take action โรแมนติก หยิบยื่นยัดเยียดความสุขให้คุณนะคะ ไปต่อนะคะ พลังงานวันนี้นะคะ พี่ไพ่อยากบอกอะไรคุณดูซิ The Fool คุณน่ะกำลังมีอิสระในการใช้ชีวิต หากแม้ว่าตอนนี้คุณโสดอยู่นะ หรือยังไม่ชัดเจนกับใครนะ ใช้ passion ใช้ร่างกาย ใช้ inspiration ของตัวเองเลย เพราะว่ามีใครหลายคนแอบมองแอบส่องแล้วมองคุณเป็นไอดอล คุณนะคะอาจจะเป็นไอดอลของใครหลายคนและใครหลายคนนะคะ อยากจะแบบว่า plan มาหาคุณนะมีแผนอยากจะไปเที่ยวกับคุณ คุณอาจจะได้ออกเดินทางในเร็วๆนี้ไปท่องเที่ยวไปไหนต่อไหน คุณอาจจะได้แบบว่าไปกับเพื่อนฝูง หรือบางคนอาจจะอยาก ติดสอยห้อยตามคุณไปมีน้องหมาแบบวิ่งตามคุณกับเขาที่เขามาคลั่งไคล้คุณอาจจะเกิดปีจอปีไก่ ปีงู ปีลิง ปีกระต่าย ปีหมู แล้วก็ปีแกะและปีแพะได้นะคะ ปีแกะไม่มีค่ะ ปีแพะนะคะ มีใครบางคนอาจจะเป็นพลังงานเด็กกว่ารักอิสระ แล้วก็มองคุณมี passion ที่ดี อยากจะบอกว่าให้คุณเป็นไอดอลสอนเขาในการใช้ชีวิต แล้วก็จิตวิญญาณของคุณเนี่ยงดงามมาก เพราะมีไพ่สังฆราชออกมา ภายใต้ความจิตวิญญาณที่งดงามของคุณนะ มีคนกำลังตกหลุมรักคุณอยู่ แล้วก็ชื่นชมทุกสิ่งที่คุณเป็นเลย คุณรู้หรือไม่นะ อาจจะมีการแบบว่าปะกันเจอ soulmate ตามแบบว่าสถานที่ไปทำบุญปฏิบัติธรรมหรือว่าออกกำลังกายก็เป็นไปได้หรือเป็นที่เที่ยวนะคะ ไปต่อนะคะไพ่อยากบอกอะไรจบเลย Two of Cups ไพ่อยากบอกว่าเธอรู้ไหมเธอมี soulmate นะ มีคนที่อยากเป็น soulmate คู่แท้ twin flame อยู่นะ คุณอาจจะดีลความสัมพันธ์กับคนเกิดราศีกุม หรืออาจจะมีคนเกิดราศีกุม ตกหลุมรักคุณแบบตกหลุมรักวันละล้านครั้งคุณน่ารักอะและดูความ Two of Cups Two of Cups ใบนี้นะคะ คุณอาจจะเกิดวันจันทร์วันพฤหัสวันศุกร์วันอาทิตย์วันพุธได้ เขาอยากบอกว่าเธอรู้ไหมอะ Two of Cups ใจหนึ่งใจของเราเนี่ยไม่อยากมอบให้ใครอยากมอบให้เธอแค่คนเดียว แล้วก็เขาอยากบอกว่าหากมันว่าคุณไม่รู้ว่าคุณน่ะเลอค่าแค่ไหนในชีวิตเขานะคะ พี่ไพ่อยากบอกว่ามีคนมองว่าคุณน่ะคือเพชรเม็ดงามเม็ดเป้งยืนหนึ่งในหัวใจเขาแล้วก็ความ Two of Cups เนี่ยใครหลายคนนะ แต่มันไม่ได้มันต้องมีหนึ่งเดียว soulmate นะคะ มีได้หลายคนแต่ว่าตอนนี้ soulmate เดือนกุมภาพันธ์คนเกิดราศีกุมคลั่งรักคลั่งไคล้แล้วก็อยากมอบความสุขให้คุณอยากชวนคุณไปออกกำลังกายไปทำบุญแล้วก็อยากเจอคุณมากๆเลยนะคะ ภายใต้ความอยากเจอด้วยความเป็นแบบว่า The Empress ของคุณอะเขาอยากบอกว่าหากแม้ว่าเธอไม่เข้าใจอะเธอลองดูนะ และมีความเป็น The Hierophant Hierophant บวก The Empress คุณเป็นคนที่มีจิตใจที่งดงามมากๆ และใครหลายคนนะคะ อยากส่งมอบพลังบวกจากคุณ คุณอาจจะเป็นสาย healing เก่ง แล้วก็หลายคนเนี้ยอยากจะมานั่งล้อมวงให้คุณแบบว่า คอยบอกเล่า 90 เรื่องราวทุกสิ่งอย่างคุณคือ connection ที่ดี passion ที่ดีในชีวิตเขาและเขาก็อยากจะเจอคุณมากๆค่ะไพ่อยากบอกว่าคุณเลอค่านะคะ